สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and Friend นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ งานหนักงานยากมากค่ะของ Victorina Himeji Denso Airybe แข็งแกร่งมากจริงๆ Victorina Himeji นะคะปะทะทีมไร้พ่าย ซึ่งก็ยังคงไร้พ่ายอย่างต่อเนื่องค่ะ โดย Victorina Himeji นะคะพ่าย Denso Airybe ไป1-3 เซตค่ะ ด้วยสกอร์ 17-25 25-17 20-25 และ 16-25 หล่นไปอยู่อันดับที่ 5 ของตารางค่ะ โดยประเดิมนัดนี้นะคะด้วย 14 คนของ Victorina Himeji ยอมใจโค้ชมากค่ะ โค้ชไม่ใช้หมายเลข 7 มินจาออตมาจิตเลยในนัดนี้ค่ะ โดย Victorina Himeji นะคะประเดิม 6 คนแรก คือมือเซตค่ะซากุระอิ บอลเร็ว ไอริมิยาเบะ และมาโออิโตะค่ะอานารุยซารูดิเกอร์นะคะบีหลังบราซิล ได้ลงเป็นตัวจริงนัดนี้ค่ะ หัวเสานะคะหมายเลข 10 อาริสาอิโนเอะและหมายเลข 19 ค่ะชัชชุอรโมกศรีและลิเบโรนะคะอย่างมาริโมริตะ ส่วน Denso Airybe เนี่ยก็จัดเต็มค่ะ โรซามาเรียอย่างแน่นอน และหัวเสาหมายเลข 10 นะคะอแมนดาโคนิโอค่ะ เริ่มกันที่เซต1นะคะซากุระอิเป็นฝ่ายเสิร์ฟ แต้มแรกนะคะเป็นของ Denso Airybe จากการตีอัดบล็อกออกนะคะของโรซามาเรียค่ะ นัดนี้นะคะ BB เนี่ยโดนจี้บอลแรกหนักมาก แต้มแรกของ Victorina Himeji มาจากบอลเร็วอย่างมาโออิโตะค่ะ เริ่มเซตนะคะก็โดนบล็อกกระหน่ำเลยสำหรับ Victorina Himeji ค่ะ โดนนำฉ่ำๆนะคะ 5-6 แต้ม พยายามตามตีเสมอแล้วค่ะ แต่ก็ไล่ไม่ทัน และเซตนี้นะคะ Victorina Himeji เสิร์ฟเสียหลายแต้มด้วย ตามไม่ทันค่ะโรซามาเรียเนี่ยเด็ดขาดจริงๆ มีทั้งหนักทั้งเบานะคะ จบเซตแรกค่ะ Victorina Himeji พ่ายไป 17-25 ค่ะ ส่วนเซต2นะคะ Victorina Himeji แก้เกมมาดีมากค่ะนำฉ่ำๆนะคะ 9 แต้ม BB เนี่ยแดนหลังขุดฉ่ำมาก ขุดโรซ่ามาเรียสุดๆเลยนะคะ เซตนี้ค่ะ Denso นะคะ Airybe บอลแรกไม่ค่อยดีด้วยค่ะ เสิร์ฟเสียหลายแต้ม BB นะคะรัว 3 เมตรเป็นแต้มค่ะ อิโนเอะนะคะ ตีปัดปัดไปไปจังหวะเนี่ยไม่ค่อยดี แต่ก็เป็นแต้มค่ะ แอดมินนะคะลุ้นมากกับเซตนี้ Denso เนี่ยก็พยายามตามมาเรื่อยๆนะคะ Victorina Himeji นำอยู่ 5 แต้มแอดมินเนี่ยรู้สึกว่านำน้อยมากค่ะ กลัว Denso นะคะ Airybe ตามทันสุดๆค่ะ ใจแม่มานะคะ BB เนี่ยบล็อกโรซ่ามาเรียได้ 1 ลูกค่ะ หัวเสาต่างชาติของ Denso อย่างอแมนดาหมายเลข 20 ตีกดดีมากนะคะทุกคน หัวเสาทั้งสองคนของ Victorina Himeji นะคะช่วยกันแผงฤทธิ์ค่ะ พ่วงด้วยไอริมิยาเบะ จบเกมนะคะ Victorina Himeji ชนะไป 25-17 คะแนน 1-1 เซตเท่ากันค่ะ มาดูกันที่เซต 3 กันบ้างค่ะ BB ของเราโดนปิดหนักมากค่ะ รวมถึงเกมรับของ Denso Airybe ยืนถูกจุดขุดได้ทุกลูกที่ BB ตบด้วยทำให้ช่วงกลางๆเซตนะคะ โค้ชเปลี่ยน 3 คนด้วยกัน เปลี่ยนหน้า 3 ค่ะ เป็น B หลังซากิทานากะ และมือเซตนะคะกัปตันทีมค่ะอย่างชิบะตะ ส่วนหัวเสานะคะให้อาคิโฮนะคะ มาแทน BB ค่ะ แต่เอาจริงนะคะทุกคนทานากะเนี่ยควรจะลงตั้งนานแล้วนะคะ เพราะว่าตบดีมาก อย่างน้อยเนี่ยก็มีบีหลังช่วยทำแต้มได้อีกหน้าหนึ่งนะคะ แต่โค้ชเนี่ยคงจะมองที่บล็อกเตี้ย สูงแค่ 170 เซนติเมตรค่ะ โค้ชเลยให้อานาลุยซารูดิเกอร์นะคะ ลงช่วยเกมบล็อก แต่ก็ตามไม่ทันค่ะเซตนี้เดนโซนะคะ ชนะไป 25-20 คะแนนค่ะ และมาต่อกันที่เซต 4 เลยนะคะ Victorina Himeji ของเราก็ตุปัดตุเป๋ไปเรื่อยๆค่ะ หัวเสาอย่างอาคิโฮนะคะสำรองทำได้ดีเลยค่ะ แต่ก็ตามไม่ทันนะคะ Denso Airybe ชนะไป 25-16 นะคะ ส่งผลให้นัดนี้ Victorina Himeji ค่ะ ก็พ่าย Denso Airybe ไป 1-3 เซตนะคะ ก็ยังหยุดสถิติไร้พ่ายของ Denso Airybe ไม่ได้ค่ะ มาดูกันที่คะแนนแบบ live score นะคะ แบบคร่าวๆกันก่อนค่ะ จะบอกว่านัดนี้นะคะ Denso Airybe มาเพื่อปิดชัชชุอรโดยเฉพาะขนาดออกไปนะคะ ตั้งแต่กลางเซต 3 เซต 4 เนี่ยก็ลงมาแป๊บๆช่วงต้นเซต แต่ก็ยังทำคะแนนได้ top score ค่ะทุกคน บอลแรกนะคะก็รับมากสุดๆ นี่ขนาดไม่ได้ยืนเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ มาดูกันที่ Denso Airybe ก่อนเลยค่ะ top score ของเดนโซนะคะก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยโรซามาเรียค่ะ 28 แต้ม จากการตบ 25 บล็อก 2 แล้วก็เสิร์ฟ S1 ค่ะ ส่วนอแมนดานะคะก็ช่วยทีมได้ดีมาก ทำไปนะคะรอง top score ค่ะ 22 แต้ม ส่วนของ Victorina Himeji นะคะ top score มีด้วยกัน 2 คนค่ะ คนแรกนะคะ bumbim chatchuonmoksri ค่ะ 15 แต้ม จากการตบ 14 นะคะ แล้วก็บล็อก 1 ค่ะ ส่วนไอริมิยาเบะนะคะ ก็ top score คู่กันค่ะทำไป 15 แต้มเท่ากันนะคะ จากการตบ 11 บล็อก 2 แล้วก็เสิร์ฟ S2 ค่ะ รอง top score นะคะ เป็นของหัวเสาอย่างอาริสะอิโนเอะค่ะ 13 คะแนนนะคะ จากการตบล้วนๆเลย มาดูกันที่บอลแรกค่ะ บอลแรกนะคะอาริสะอิโนเอะค่ะ รับไปฉ่ำๆเลย 33 ลูกค่ะ ส่วนชัชชุอรของเรานะคะ 30 ลูกค่ะ นี่ขนาดออกไปช่วงกลางเซต 3 แล้วนะคะ แล้วก็ลิเบโรอย่างมาริโมริตะรับไป 11 ลูกค่ะ มาดูกันที่ MVP นัดนี้เป็นของลิเบโรของ Denso Airybe อย่างหมายเลข 4 ฮารุนะคาวาบะตะค่ะ ไม่เป็นไรนะคะทุกคนคิดว่าโค้ชอวิทอลเซลินเกอร์ของ Victorina Himeji คงจะไปแก้เกมมาเป็นอย่างดี พรุ่งนี้นะคะสู้กันใหม่ค่ะ ยังไม่หมดหวังนะคะ รอเชียร์เสมอค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ